เอาล่ะครับคลิปนี้ผมมาทำภารกิจ
ต้องการของใหม่มาก
เอาของทุกอย่างนะฮะ ที่เกี่ยวกับการทำ artifact การเอา artifact อันนี้จะกำลังไปเอากระดิ่งใช่ไหมบีมกระดิ่ง นั่นไงมีคนเปิดไว้แล้ว
จริงไง อีกกระดิ่งเดี๋ยวจะพาไปเอาขุยด้วย
โอเคไม่ต้อง mark ก็ไปเอาได้ใช่ไหมจะไม่ผิดเกมนี้
ใช่เพราะว่าฉันเจอชาวบ้านที่มึงบอกขุยว่าขุยอยู่ไหน
เออขึ้นมาขึ้นไม่ได้ไงปีนขึ้นมากระดิ่ง โอเคกระดิ่งเอ้ามากด เก็บไม่ได้ โอ้โหเซิร์ฟ lag จัดกดเก็บไม่ได้
เนี่ยยังเอ้ย อะไรวะ
บีม
ตัวมันยิงอยู่วะ
เซิร์ฟ lag ครับพี่กดเก็บกระดิ่งไม่ได้ ฉันเลือกติดตามสิ่งหนึ่งที่คล้ายกับ Alert of Arita ทางตอนใต้ของที่นี่ทางตอนใต้นี่คือทางไหนวะ
เจอแล้วเจอเจอ
นี่คือชื่อ
เข้าไปแล้ว
วิโล บริสบีระวังด้วยล่ะ
เข้าไปแล้ว
เข้ามาใช่ปะ
อะ
เดี๋ยว ปรับเช้าก่อนเดี๋ยวปรับเช้าก่อนเสียตังค์บอกว่าจำได้ว่าเสียตังค์เกมนี้ สวัสดี นายมีตังค์พอที่จะ ทำให้เป็นตอนเช้า จ่าย10 บาทชิบหายไม่มีตังค์ เอ้า มีอะไรอะ
เอ้า
ข้างบนมีกล่อง ได้อะไรมารองเท้าเหรอ ใช่รองเท้าคอตทอนบูท
ได้รองเท้าทอง
แล้วรองเท้าทอง
รองเท้าทองมาวะเฮ้ย
เอรันเซนเดอร์รองเท้าสายไต่ว่ะเฮ้ยรองเท้าทอง5 ดาวเลยเหรอ โอเคกดอะไรจะกดอะไรเข้านี่นะ
ห้าดาวเหมือนกันดาวทองอ่ะได้ห้าดาวทอง
กดอะไรเข้าแบบเปิดนี่นะกดอะไรเปิดอะไรนะนี่นะเปิดเขาเรียกเปิดอะไรนะ inventory I เหรอ
มันตายปะเนี่ย สองฮึบ
กดอะไรนี่นะ
ฮึบเออ
กดอะไรเปิดคลังนะ กระเป๋าอะ
ได้เหรอ
ไปที่ใครอีกอะ
ไม่ตี
อย่ามาเล่นลิ้นนะ
ไม่ตีเลย ไม่ตีเลยไม่ตีเลยไม่ตีเลยไปไหนเลี้ยว
กูหนีดิ
ก็หนีทำไม
ก็ไม่รอดมาสักขนาดนั้นอะ เอาพวกนี้ไล่กูอีกโอ้โห
อะไรแล้ว
บัตรไปแล้ว
มาหมดมาหมดที่จ้าอ่ะเออ
ว่าไง โอ้ยพึ่ง โอ้ที่ไหนเนี่ยมาถูกที่ป่ะเนี่ยโอ้โหไปแล้ว
เออ
ต้องรอดครับผมต้องรอดนะ โอเคเลิกตามแล้วเหลือพึ่งเหลือพึ่ง หมาอีกไหมเนี่ย
โอ
นั่นไงเอ้ยห้มาน่ารักหมาไม่ตีแต่พึ่งตี นี่กลับเมืองแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปที่เมืองแล้วกันนะบีมนะไปแล้ว
มาทำฝูมาเดี๋ยว
มาเป็นดงอะ
อ่างเลยตอนเนี้ย
กลับบ้านละ กลับเมืองแล้วกลับเมืองวิลเลจ ได้เลมอน เก็บเลมอนมาจากไหนกะ
เฮ้ยแหละจริงนะเนี่ยแมปอะแหละมาก ตี monster ไม่ได้เลย
เกมนี้แหละก็ไม่รู้จะพูดไงนะบีมนะ
มันแหละวะ
โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มาหาของลง
ผี เป็นผี
เหมือง artifact กับผีโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อเกมนี้ part 2